สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับวันนี้เราจะมาลุ้นเหรียญรวยประทานทรัพย์กันดีกว่า ว่างๆไม่มีอะไรทำมาทำคลิปลุ้นกันดีกว่าเนาะ นี่ครับ รวยประทานทรัพย์เก้าสิบเก้าปีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนมา ไม่ต้องร้องความทำเพลงนะครับมาลุ้นเรื่องเงินกันดีกว่าน้ำหนัก องค์นี้หนักกว่าครับ ความรู้สึกนะ มา จะได้ผลหรือไม่มีเนื้อเงินหรือเปล่า ช้าๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับสายลุ้น ลงยาครับเนื้อทองทิพย์รายการ สิบจุดสี่ เลขตองไหม มาลุ้นกันนะครับ โอ้โหแกะยากครับพลาสติกนี่ ถ้าทำแบบ ถุงซิปผมว่าน่าโอเคนะ รุ่นนี้ยังไม่เด่นไม่ดังนะครับรุ่นนี้คือ ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเหรียญค่อนข้างจะเดิมๆสวยๆเดิมๆนะครับ นี่ รุ่นนี้ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดไม่ตอก run number นะครับรุ่นนี้ ไม่ตอก run number นะครับ หรือตอกด้านข้างขอดูแป๊บ ไม่ตอก run number นะครับแต่เหรียญค่อนข้างจะหนานะสมาชิกเหรียญค่อนข้างจะหนา เลยหนัก ไปไปดูเหรียญที่สองครับสมาชิกครับเหรียญที่สองครับ เขาบอกว่ามีเนื้อเงินเนี่ย เอ๊ะ เราซื้อน้อยเกินไปทีละสองลุ้นสามลุ้นนะครับ พอเป็นกระใส มา จะซ้ำกันหรือเปล่า อ้าวเหรียญไปไหน เคาะก่อน เหรียญหายครับ เจอละโอเคมาเรามาลุ้นกันนะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เนื้อชนวนนะครับ เนื้อทองแดงสรุป เนื้อทองแดงนะครับไม่ใช่เนื้อ หรือว่าเนื้อนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายการที่เจ็ดน่าจะเนื้อนวะนะครับ เดี๋ยวนี้มันทำสีคล้ายกันคลึงกันมากนะครับ เนื้อนวะได้เลยครับองค์นี้ อ้าวองค์นี้ต่อโค้ดนะครับ รวยประทานทรัพย์ เอ้าองค์นี้ไม่มีโค้ดเอ๊ะมันยังไง ห้าหกสอง เอ้า เดี๋ยวดูสิมันยังไงเอ่ย โอ้แล้วโค้ดมันอยู่ไหนอ่ะเพื่อนๆผมไม่เห็นนะ เอ้า ด้านหลังเหมือนกันป่ะ เออ หรือจะเป็นเหรียญแจก เอ๊ะ งงแล้วครับงงครับ นี่ ได้องค์นี้ตอกโค้ดอีกองค์นึงไม่ตอกไอ้นี่เนื้อนวะครับแบบเนี้ยน่าจะนวะแล้วนะ รายการที่เจ็ดน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ องค์หนึ่งตอกโค้ดอีกองค์หนึ่งไม่ตอกเอเอ ทำไมไม่ตอกโค้ดใครรู้บ้างครับ ไม่ต้องส่องนะครับเหรียญนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญค่อนข้างใหญ่ๆนะครับความคมชัดค่อนข้างจะชัดเจนในเบื้องต้น นี่ครับ ชัดเจนในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นแล้วแต่มีความสงสัยครับรุ่นเดียวกัน ทำไมตอกโค้ดอันหนึ่งไม่ตอกโค้ดอันหนึ่งอ่ะผมให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับนี่ครับ เหมือนกับเป็นจะเป็นตัวเลขนะครับแต่มันไม่ใช่นะ นี่ครับดูครับ นี่ แต่มันเหมือนจะเป็นตัวเลขนะครับแต่มันไม่ใช่ครับ ไหนครับลงยาปิดมิดเลย โอ้อะไรวะ งงนะครับงงเอ้าขยายให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อนๆช่วยตัดสินหน่อย แต่ว่าผมเห็นเป็นเงาตัวเลขนะครับแต่พอส่องดูไม่มีนะครับเดี๋ยวนะขอส่องดูอีกที อ๋อมีครับมีครับเลขสี่ตัวแปดศูนย์สี่สองโอ้ ตกใจหมดนะครับนึกว่าไม่มีต้องส่องนะครับถึงจะเห็นโอ้ สมาชิกทุกท่าน แปดศูนย์สี่สองนะครับ แปดศูนย์สี่สอง ต้องส่องนะครับสรุปโอ้แบบนี้ลุ้นกันนะครับใครลุ้นเลขตองก็พอได้ลุ้นกันเลยครับแบบเนี้ย เนี่ยมืดตื้อเลย พี่ต้องส่องจริงๆนะครับถึงจะเห็น โอ้ชีวิตครับชีวิต ตรงนี้หน้ากากหรือเปล่าครับ ไม่มีหน้ากากนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสมาชิกครับนี่วันนี้ก็ลุ้นสองลุ้นนะครับได้สบายใจกัน นี่ครับสวยไหมครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ